เปิดโพสต์เด็ดไอดอลสาวชื่อดังคอมเมนต์สนั่นหลังโดนไฟคลอก คอมเมนต์แบบนี้หลังถูกไฟคลอก เปิดโพสต์เด็ดไอดอลสาวชื่อดัง พูดแบบนี้หลังออกโหนกระแสช่วยชีวิต สืบเนื่องจากประเด็นที่หมวยเน็ตไอดอลชื่อดังโดนไฟคลอก จนได้รับบาดเจ็บสาหัส หลังถ่ายคอนเทนต์รีวิวการทำหัตถการเผายาสมุนไพรบนหน้าท้อง กับคลินิกแห่งหนึ่ง ซึ่งเธอพร้อมทนายได้ร้องเรียนไปยังกันจอมพลัง เพื่อให้ช่วยเรื่องความยุติธรรมที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาที่เหมาะสม โดยล่าสุดสาวหมวยได้เคลื่อนไหวอินสตาแกรมส่วนตัว โพสต์ความในใจบอกว่า เราดีใจนะที่ตื่นมามีคนมากมายทักมาหาเราเยอะขนาดนี้ ยังไม่ได้ตอบใครเลย ขอโทษที่ตอบช้านะคะ เมื่อคืนหัวจะระเบิดค่ะ ทุกคนคงเห็นข่าวเราแล้ว อยากจะบอกว่าใช่ค่ะ เราไม่เถียงว่าเราเป็นคนผิวดีหุ่นดี หน้าก็ดี มั้งนะ เรารักหุ่นเรามาก รักหลังของเรามาก ในร่างกายตัวเอง เราชอบขากับหลังของเราที่สุด เพราะมันสวยสำหรับเราแล้ว สิวไม่เคยขึ้นหลังเราเลยสักเม็ด ไม่เคยมีรอยอะไรเลยค่ะ เราโชคดีที่ได้หุ่นแม่ ผิวจากพ่อ พ่อแม่เราก็หล่อสวยมาก ตอนที่อายุเท่าเรา เราเดาจากรูปหน้าศพพ่อค่ะ เพราะพ่อจริงท่านเสียนานแล้ว แต่เห็นรูปแม่แม่คือสวยจริงๆนะ เป็นนางสาวไทยได้เลยตอนนั้น ยิ้มได้นะ แม่ลูกชมอะ แล้วสำหรับเราเพราะมันคือชีวิตที่ต้องใช้รูปร่างหน้าตาบวกสายงาน แต่ด้วยการทำงานที่ผิดพลาดทำให้เราหมดสวยไป โชคยังดีที่ดับไฟทันก่อน อย่างน้อยเรายังมีแขนขาและหน้าที่ยังรอดมาได้ แต่มันก็ใช้ชีวิตลำบากมากขึ้นจริงๆ ที่พิมพ์ทั้งหมดนี่อยากจะบอกว่าสุดท้ายมันไม่มีใครเพอร์เฟกต์ไปตลอดค่ะ อยากให้ทุกคนรักตัวเองให้มากๆนะ ไม่อยากให้สายจนเสียมันไปแบบเราค่ะ ในอนาคตทุกคนจะแก่โรยราไม่ว่าอาชีพไหนก็ต้องใช้ร่างกายและสมองไปทำงาน และเงินมาทั้งนั้น เราเริ่มทำงานเก็บเงินตั้งแต่หลักสลึง หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนจนล้าน และก็มาหมดกับคดี เก็บหามาแทบตายสุดท้ายหายวับ เพื่ออะไรเหมือนกันก็ไม่รู้นะ งงมาก แต่ก็นะชีวิตมันก็งี้แหละ เราลงมาจุดที่ดิ่งสุดๆ แล้วจริงๆค่ะ สิ่งที่เราคิดกับแฟนไว้มันพังหมดอนาคตต่างๆ แต่เราจะข้ามมันไปให้ได้นะ และเพราะเรามีทุกคนอยู่กับเราด้วย เราไม่รู้จะตอบแทนอะไรพวกคุณได้ นอกจากคำว่าขอบคุณ เราจะรีบกลับไปกวนตีนเหมือนเดิมนะ รอเราก่อนนะคะ รักทุกคนนะ ท่ามกลางแฟนคลับแสดงความห่วงใยและส่งกำลังใจจำนวนมาก ทางทีมงานขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้สาวหมวยนะคะ